เรื่องของการหาโค้ช ยู ยี่สิบสาม เนี่ยหลายฝ่ายก็มองว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับฟุตบอลร้อยแปดเจาะประเด็นวันนี้ต้องคุยกันถึงเรื่องทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งกลับมาอยู่ในการดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งจะเดินต่อไปอย่างไรและจะให้ใครเป็นโค้ชครับเอาละครับเรื่องราวของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ก็เป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องมาหลังจากที่คุณประวินภิรมย์ภักดีนะครับซึ่งเดิมเนี่ย บี จี รับผิดชอบในการทำทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไปนะครับแต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งมอบดอกไม้แล้วไม่รับดอกไม้อย่างที่เป็นข่าวกันไปนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณประวินภิรมย์ภักดีก็ได้ประกาศและยื่นหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการจากการดูแลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับซึ่งล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกแถลงการณ์นะครับขอบคุณคุณประวินภิรมย์ภักดีที่ให้การสนับสนุนในฐานะสภากรรมการและดูแลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มาโดยตลอดนะครับและหลังจากนี้ไปสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะรับเอาทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกลับมาทำเองนะครับโดยแนวทางในการทำทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ก็ต้องเริ่มต้นจากการหาโค้ชก่อนนะครับซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ประกาศว่า ในแง่ของการหาโค้ชนะครับจะเข้ามาควบคุมดูแลโดยฝ่ายเทคนิคซึ่งฝ่ายเทคนิคก็ประกอบไปด้วยอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินและท่านอื่นๆอย่างคุณปียพงษ์ผิวอ่อนนะครับรวมไปถึงมาซาฮาดะอิชิเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยที่จะมามีส่วนร่วมในกระบวนการหาโค้ช ยู ยี่สิบสาม เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันสำหรับการที่จะทำทีมชุด ยู ยี่สิบสาม และปั้นนักเตะขึ้นไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องอยู่ภายใต้ความเห็นชอบของอิชิด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะพอมีการ ประกาศนำทีมกลับมาทำเองและกำลังเฟ้นหาโค้ชนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่การที่โปรแกรมของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีปีนี้เนี่ยไม่มีโปรแกรมการแข่งขันใดๆนะครับเพราะว่าเราตกรอบในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแล้วและจะต้องไปเล่นในรอบคัดเลือกของชิงแชมป์เอเชียครั้งต่อไปในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปีหน้านะครับซึ่งก็เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกปีเศษๆจริงๆถ้าหากว่า จะยังไม่ตั้งโค้ชก็ได้แต่สมาคมฟุตบอลมองกันไกลว่า นี่คือการเตรียมทีมล่วงหน้าเพราะสมาคมฟุตบอลกำลังจะจัดลีก ยู ยี่สิบสาม ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ และโค้ชที่จะแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มต้นทำงานด้วยการที่ไปดูนักเตะนะครับไปเริ่มหาข้อมูลผู้เล่นที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วก็เข้ามาสู่ เรื่องของการเตรียมผู้เล่นเหล่านั้น ถ้าทีมชาติชุดใหญ่จะไปใช้ก็ได้หรือว่าจะเป็นการเรียกมาซ้อมเป็นแคมป์ก็ได้นะครับแต่ทีนี้เรื่องของการหาโค้ช ยู ยี่สิบสาม เนี่ยหลายฝ่ายก็มองว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับใช้คำว่าเป็นแคนดิเดตก่อนเนื่องจากว่า ในกระบวนการสรรหาเนี่ยก็คงจะต้องมีหลายคนมาเป็นตัวเลือกแต่ถ้าเราดูกันที่สเปคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเวลาที่ทำทีมเองนะครับเวลาที่ไม่ได้ส่งให้สโมสรเป็นคนรับผิดชอบทำทีมสมาคมจะกำหนดสเปคว่าข้อหนึ่งต้องเป็นโค้ชที่ผ่านการอบรมระดับ Pro License นะครับซึ่งในเมืองไทยเราก็จะมีอยู่สี่สิบกว่าคนนะครับ ข้อสอง จะต้องเป็นโค้ชชาวไทยนะครับซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีอยู่ทั้งสองข้อนี้คุณสมบัตินี้นะฮะ ข้อสามนะครับที่จะเป็นคุณสมบัติบังคับนั่นก็คือจะต้องเป็นโค้ชที่ไม่มีภารกิจในการทำทีมสโมสรเพราะหากว่าเป็นโค้ชที่ยังทำทีมสโมสรอยู่อย่างเช่นหลายๆคนทั้งทศตวรรณศรีปานนะครับหรือว่าจะเป็นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคหรือใครก็ตามที่มีผลงานค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเขายังทำทีมสโมสรอยู่เนี่ยอันเนี้ยก็ไม่สามารถจะไป ฉีกสัญญาเอาเขากลับมาได้เพราะมันจะตามมาด้วยเรื่องความสัมพันธ์กับสโมสรเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชที่กำลังว่างงานอยู่นะฮะก็จะเป็นตัวเลือกที่ สมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยต้องนำมาพิจารณาก็โดยการที่คงจะนำมาวางไว้ก่อนแล้วก็ให้อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินพี่ตุ๊กปิยพงศ์ปิยวรอิชิมาช่วยกันเลือกนะครับ ถามว่าโอกาสมันเป็นไปได้ไหมที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชชุด ยู ยี่สิบสาม ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในคุณสมบัติที่ผมบอกมาเนี่ยซิโก้มี Pro License นะครับ สองซิโก้เป็นโค้ชที่ยังว่างงานอยู่นะครับสามซิโก้เป็นโค้ชคนไทยนะครับที่เรามองกลับไปที่ ถ้าหากว่า ซิโก้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตเราลองมองกลับไปที่ตัวซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองบ้างนะครับแม้ว่าซิโก้จะออกมาบอกว่าตอนนี้มี offer มีข้อเสนอจากสโมสรทั้งในลีกของอินโดนีเซียเวียดนามเข้ามาพอสมควรแต่ตัวเขาเองอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยากจะให้เวลากับครอบครัวในเมืองไทยสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าอยู่เมืองไทยเนี่ย คนทำฟุตบอลนะครับใครๆก็ยังคงอยากจะอยู่กับฟุตบอล ซึ่งถ้าซิโก้มีโอกาสเลือกได้นะครับในการทำระหว่างสโมสรกับทีมชาติผมว่าทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นเกียรติยศสูงสุดและเป็นความฝันสูงสุดที่เขาจะได้ทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปในแง่ความสัมพันธ์ความเชื่อมั่นความไว้วางใจระหว่างนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยยุคปัจจุบัน คุณนวลพันธ์ล่ำซำกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ถือว่าแนบแน่นใกล้ชิดกันเป็นอย่างยิ่งนะครับมีความเชื่อใจกันมาโดยตลอดนะครับ มีโอกาสนะครับที่ ซิโก้จะเข้ามาเป็นโค้ชของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วยิ่งถ้าหากว่าเรามองไปถึงจุดที่การแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยในปีนี้ไม่มีต้องรอไปเล่นชิงแชมป์เอเชียปีหน้าแต่มันมีอยู่รายการหนึ่งครับนั่นก็คือฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนของเราเนี่ยนะครับปีนี้เราจะเจอปัญหาใหญ่สำคัญมากนั่นก็คือ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่บรรดาสี่สโมสรใหญ่จะต้องเล่นในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแล้วก็ถ้วย รองลงมาก็คือ Elite นะฮะ Elite ทู เนี่ยนะครับ ทั้งบุรีรัมย์ทั้งแบงคอกนะครับหรือว่าจะเป็นฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนซึ่งก็จะมี ทีมอย่าง บี จี ท่าเรือสี่ทีมเนี้ยซึ่งสี่ทีมเนี้ยเป็นสี่ทีมที่มีผู้เล่นในทีมชาติชุดใหญ่ปัจจุบัน ครบเลยนะครับอยู่ในทั้งสี่ทีมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทั้งสี่สโมสรจะปล่อยผู้เล่นให้กับทีมชาติมีน้อยมากๆครับเพราะมันไม่ตรงกับ FIFA Day ไม่สามารถบังคับให้สโมสรปล่อยผู้เล่นให้กับทีมชาติได้ จึงต้องมองไปที่ผู้เล่นอายุน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้เล่นอายุน้อยแล้วเนี่ยนะครับชุด ยู ยี่สิบสาม ที่บอกว่าเราจะเตรียมทีมกันเพื่อเอ่อเริ่มต้นทำทีมในปีหน้าอาจจะต้องทำทีมในปีนี้ครับถ้าหากว่าจะตัดสินใจใช้ ยู ยี่สิบสาม เล่นในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ และนั่นจะเป็นจุดที่ทำให้ต้องรีบตั้งโค้ชและถ้าเป็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเข้ามาทำทีมชาติไทยแม้ว่าจะเป็นการเข้ามาทำทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม แต่จะเป็นการนำทีมชาติไทยลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ กันเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นบทสรุปในเรื่องนี้ยังไม่มีเกิดขึ้นครับและยังไม่มีการประกาศจากสมาคมว่ามีใครเป็นแคนดิเดตบ้างนะครับ ช่วงเวลาหลังจากนี้ไปนะครับ ก็คงต้องมีการพูดคุยมีการเจรจากันในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญานะครับเรื่องของรายได้เงินเดือนเรื่องของแนวทางในการทำทีม แต่ถ้าหากว่าจะเริ่มทำทีมในปีนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีโอกาสจะใช้ชุด ยู ยี่สิบสาม ลงเล่นในปีนี้ครับ